บายดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับ ตอนนี้ ประมาณบ่ายสองครับ โอ้พี่น้องฮ้อนครับมื้อนี้ครับฮ้อนฮ้อน มันแดด แดดคักแดดเนี่ย สามสิบสององศาไหมพี่น้องมื้อนี้ไหม สุดยอดครับ โอ้สู้คักทีมงานเฮาก็ได้อากาศฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย ยืนได้บ่พอหานาทีแล้วยืนแดดเนี่ย ย่านพี่น้องบ่เห็นบรรยากาศก็เลยบ่มีผู้ใดมาย่างทายคนเหลียวเบิ่ง มันฮ้อนครับ ผู้ใดก็อยู่แต่ในห่ม งานสายแข็งเฮาครับ ทีมงานคุณภาพทีมงานสายแข็งเฮาสู้ครับ ท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุครับ เอาเฮ็ดสิพาไปโตนน้ำ เอ้ยฮ้อนอีหลีครับ วัดบ้านบัวขาวอำเภอปทุมรัตน์ครับ วัดบ้านบัวขาวอำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องเมื่อคืนหมอลำซิ่งครับ เมื่อก่อนนั่นเป็นเสียงวิหกเมื่อคืนเป็นหมอลำซิ่ง นะครับ หม้องนี้ห่างจากพระธาตุนาดูนยี่สิบกิโลครับมื้อแลงอยู่พระธาตุนาดูนมีหมอลำ คณะมื้อแลงศิลปินผู้ไทยครับคิวศิลปินผู้ไทยแม่น คืองานพระธาตุนาดูน แล้วก็ศิลปินผู้ไทยก็สิไปเล่นหม้องเฮาเล่นเมื่อคืนนี่ครับอยู่วัดพระธาตุกูจันทร์ อยู่ยโสธร แต่ว่าแดดที่พี่น้องแดดยังไงมาแดดคักแดดแน่แต่ครับ จนว่าบ่ค่อยเห็นคนย่างผ่าแดดมันร้อนโพดพี่น้อง ดีมีลมซอย ลมซอยเนี่ยอยู่ อันบ่ลมนี่เอ้ยแล้วโลดครับ ตั้งก็ท่ามกลางแสงแดดจังซี่แหละพี่น้อง ยามมื้อเช้าเป็นอุณหภูมิเย็นๆอยู่เดะ ยามมื้อเช้าเย็นอยู่เดะครับ บ่ถึงกับหนาวดอกแต่ว่าก็ สิอยู่ประมาณยี่สิบสองนี่ล่ะประมาณยี่สิบสองยี่สิบสามองศายามมื้อเช้า วันนี้ตกกลางเว็นมาบ่แม่นซะทีล่ะครับพี่น้องร้อนคักร้อนแน่ อยู่หม้องนี้ลมอยู่ตัวนี้นะ อยู่หม้องนี้มีลมอยู่นี่ครับ แต่ว่าหม้องผู้ขาไปนั่งอยู่ข้างสังกะสีว่าหั่นโอ้ยเหี่ยฟดออกร้อนโพด งานปิดทองลูกนิมิต ฉลองอุโบสถนำครับ วัดบ้านบัวขาว ตำบลสระบัว อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านนี้สิมี มหาเศรษฐีท่านหนึ่งครับ พี่น้องคงสิฮู้ จักกันดีคันเว้าชื่อมาแต่ว่าพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ไส อยู่พื้นที่ตำบลสระบัวอำเภอปทุมรัตต์แหละพี่น้อง เจ้าของ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวยอดนิยมนี่พี่น้อง คนไทยรู้จักกันดีนั่นคือ ชายซีมีเกี้ยวครับ บ้านหนองบักเขือครับตำบลสระบัวตำบลเดียวกันกับบ้านนี้แหละครับห่างกัน ห่างจากบ้านบัวขาวประมาณสี่โลห้าโลนี่แหละครับ ผู้ใส่หมวกอยู่เฒ่าผีปอบ พาเฮ็ดกุยพาไปโตนน้ำ น้ำกับน้ำร้อนเด้มื้อนี้ เสียพันลบกำลาเว้าบ่ทันจบพี่น้อง ผู้ขาเคย เอาแบรนด์เพิ่นไปขายอยู่ครับ ผู้ใดเอาแบรนด์ ไอ้แฟรนไชส์ของชายซีมีเกี๊ยวก็สิรู้จักอยู่เพิ่นเจ้าของผู้ต้นตำรับผู้เจ้าของ ลิขสิทธิ์ผู้ ผู้เพิ่นนำพามาโด่งมาดังผู้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย บ้านเพิ่นอยู่ห่างจากนี่ประมาณสี่ถึงห้าโลนั่นแหละครับบ้านหนองมะเขือตำบลสระบัวอำเภอปทุมรัตต์ตำบลเดียวกันกับบ้านนี้นะครับ แล้วก็ห่างอีกประมาณสองกิโลกว่าในบ้านหมอลำแก้มหมอลำน้องแก้มสกาวเดือนนี่บ้านเพิ่นอยู่ฝากกันไปอีกประมาณสามโลนั่นแหละครับ เป็นหยังจังฮู้ว่าติ ผู้ขาก็อยู่อำเภอนี้คือกันก็สิฮู้ ผมก็อยู่อำเภอนี้แหละครับ รู้จักพอรู้จักอยู่ครับไอ้ข้อมูลชายซีเอ่อ ชายซีบะหมี่เกี๊ยวนี่เพิ่นบริษัทใหญ่เพิ่นอยู่คลองหกปทุมธานีเนาะ คลองหกพุ่นละไอ้ถนนไอ้รังสิตนครนายก สินค้าอันดับต้นๆของประเทศไทยอร่อยทุกที่มีทุกซอยเสร็จแล้วสโลแกนเรา คักอีหลีเด้แต่บ่ทันได้ไปตีแพร่ตั้งแต่ภาคใต้ซั้นแหล้ว ชายสีมีเกี๊ยว ก็บ่ทันไปอ่านป้ายผู้สนับสนุนดีบ่ดีสิมีของชายสีมีเกี๊ยวนำเด้เพราะว่าคันพื้นที่ตำบล บัวเอ้ยตำบลสระบัวนี่เป็นพื้นที่ของตำบลลาวไหม บ้านเราก็ห่างจากนี่บ่สามสี่โลห้าโลนี่แหละประมาณนี้แหละครับ พ่อใหญ่พันลบกำลา มหาเศรษฐีชาวปทุมรัฐครับ ไปบ้านเพิ่นโอ้ยมันเพิ่นเนาะเพิ่นคนมีเงินเนาะ <laughs> บ้านปานวัง ขนาดเพิ่นรวยเพิ่นเพิ่นมีแนวต่อยอดธุรกิจไปเรื่อยๆที่ผู้ขาเห็นเนาะ เพิ่นไป คันเพิ่นซื้อที่แล้วเพิ่นสิเอาต้นยุงไปปลูก นะ แล้วก็เฮ็ดอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดแบรนด์ชากาแฟนำครับ ชายังชื่อชื่อแบรนด์นะ ชายังของแบรนด์ของชายซีมีเกี่ยวกับโอ้ยแล้วว่ามันผู้ใดบ่มาไทย พ่อใหญ่หาแดกดากยืนอยู่ใต้ฮ้านพู้นพี่น้องโอ้ยัง เพิ่นออกแดดบ่ได้อะเพิ่นร้อนน่ะ เพิ่นครับพ่อใหญ่การไชหาแดกดากเพิ่นมาแต่หึง อู้ยเป็นลี้อยู่ใต้เวทีครับพ่อใหญ่หาแดกดากครับ มาดเก่าแล้วนะจกถุงจุ้ยอยู่หั่นล่ะ ฮ้อนปานใดก็ออกมาเนาะ คือบ่ลี้อยู่ห่มอยู่รถพุ่นมันฮ้อน ฮ้อนปานนี้ก็ออกมาเนาะพ่อเจ้า ฮ้อนปานนี้ไปบ่เปิดแอร์นอนอยู่รถว่าซั่นออกมาหยังว่าซั่น เออ ฮ้อนคักไหม จะมาฮ้อนแต่หึงนี่ เฮ้ย เที่ยงพะนะ เนี่ย เขาบ่ได้ไป บ่ได้ไปบ้านหมอลำแก้มติ บ่ไปบ้านหมอลำแก้มบ่ บ้านหมอลำแก้มไหม บ่บ่ไปยามกันติซั่นดอก นี่ครับ ป้าเขาป้าอ้อยครับนี่โอ้ยฮ้อนแฮงฮ้อนฮ้อนบอกได้คำเดียวว่าฮ้อนครับ ทีมงานเฮาก็สู้คักสู้แน่ นี่แหละผู้ใดสิมาทำ ทำงานทีมเวทีนี่เด้อนี่เด้อทีมคอนไว้นี่ บ่แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับมันต้องสองร้อยเด้ ฝนก็จั่งซี้ล่ะแดดก็จั่งซี้ล่ะครับมาฮอด หน้างานแล้วก็ต้องเฮ็ดต้องนี่ครับต้องสู้นี่ครับ ใจต้องได้อีหลีเด้ ผมว่าเพิ่นเฮ็ดจนชินแล้วล่ะทีมนี่ ช่วงเดือนมีนาเมษาร้อนกว่านี้เพิ่นยังสู้อยู่เนาะ เพิ่นก็เฮ็ดแล้วเพิ่นก็มีช่วงพักอยู่ช่วง เฮ็ดเวทีแล้วเพิ่นก็ได้พักอยู่พุ่นล่ะใส่ไฟก็ใส่ช่วงหกโมงแลงพุ่นก็ได้ทันคือเก่า ว่าแต่ตั้งเป็นเค้าเป็นโครงเวทีไว้ งานขึ้นร่องสุดท้ายครับมหรสพมือสุดท้าย เอิ้นเป็นพิธีตัดหวายฝังลูกนิมิตมั้ง ครับ งานจัดมาเลย หามือเราติสี่หามือเราติ อ๋อเขาปิดท้ายครับมือขึ้นมือขึ้นอยู่ยโสมือแรกแต่อยู่นี่มือสุดท้ายครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน